สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูนกเขาอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์สุดสัปดาห์ นะคะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะที่ผ่านมา สบายดีกันหรือเปล่านะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูซิว่านะคะ ในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์จนวันศุกร์แล้วเนี่ยคุณครูได้สอนอะไรบ้างในหน่วยหนูทำได้ นะคะ คุณครูขอย้อนเมื่อวานนะคะหนูน้อยเก็บของเข้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เด็กๆเล่นเด็กๆจะต้องเป็นยังไงคะลูก เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะของของตัวเองต้องรับผิดชอบนะคะ และวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาดูว่าหนูน้อยคนเก่งทำอะไรได้ด้วยตนเองบ้างนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูมี คลิปวิดีโอนะคะเป็นนิทานประกอบนะคะให้เด็กๆได้ดูถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
ตอน แต่งตัว พวกเราพรุ่งนี้อย่าลืมที่นัดกันไว้นะ โอ๊ะนัดอะไรกันเหรอ
บิลลี่นี่พี่ลืมจังว่าพรุ่งนี้พวกเรานัดกันไปเที่ยวที่สวนสนุกไง
เฮ้ยจริงด้วยลืมไปเลยอ่ะ พรุ่งนี้เจอกันตอนสิบโมงที่สวนสนามเด็กเล่นเหมือนเดิมนะตกลงไหม ต้องรีบกลับบ้านไปบอกแม่ให้เตรียมขนมไปเยอะๆเลยอ่ะ
จริงด้วยดารี่ต้องรีบกลับไปเตรียมชุดสวยๆเตรียมไปใส่วันพรุ่งนี้
ฉันก็เหมือนกันอ่ะต้องไปเตรียมชุดเท่ๆไว้บ้าง
เออกิฟฟี่เป็นอะไรทำไมเงียบไปล่ะ
อ๋อเปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอก ถ้าอย่างนั้นนะนะพวกเรารีบกลับไปบ้านเตรียมชุดกันดีกว่า อ้าวทำไมกิฟฟี่มาช้าจังอ่ะ หรือว่ายังไม่ตื่นเนี่ย
หรือว่าจะไม่สบายเมื่อวานเราเห็นกิฟฟี่เงียบๆผิดปกตินะ
อ๋อจริงเหรอฉันว่าพวกเราอะไปที่บ้านกิฟฟี่ดีกว่านะตกลง
ตกลง
กิฟฟี่อยู่ไหน กิฟฟี่ โอ้ นี่นายยังไม่เปลี่ยนเสื้ออีกเหรอ
นายลืมไปได้เหรอว่าวันนี้เรามีนัดไปเที่ยวกันน่ะหรือว่ากิฟฟี่ไม่สบาย
อ๋อบังเอิญฉันตื่นสายน่ะลืมตั้งนาฬิกาปลุกอีกอย่างวันนี้พ่อกับแม่ออกจากบ้านไปธุระแต่เช้าก็เลย
ก็เลยอะไรหรอ
ก็เลยก็เลยไม่มีใครแต่งตัวให้ฉันน่ะสิ
อะไรนะ ไม่มีใครแต่งตัวให้เรื่องแค่นี้เองเหรอ
ก็ฉันไม่รู้จะแต่งตัวยังไงให้สวยๆน่ะสิ
โอ้เอ้ยนึกว่าเรื่องอะไรไม่เห็นต้องคิดมากเลยแต่งตัวยังไงก็ได้ที่สบายๆพวกเราก็แต่งกันเองทั้งนั้นน่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวดารี่ช่วยเลือกชุดแต่งตัวให้
อ่ะจริงด้วยจริงด้วย เดี๋ยวพวกเราอ่ะช่วยนายแต่งตัวให้ก็ได้
ไหนดูซิมีชุดไหนบ้าง วันนี้เราไปเที่ยวที่สวนสนุกกัน ต้องใส่เสื้อผ้าสบายๆกระฉับกระเฉงหน่อยดารี่ว่าชุดนี้เหมาะกับกิฟปี้มาก ลองใส่ดูสิ
กางเกงมันหลวมๆยังไงก็ไม่รู้
เอาก็คาดเข็มขัดสิจะได้กระชับพอดีเอว
ใส่อย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โห
พอดีเลย
ไปเที่ยวสวนสนุกอาจจะต้องเดินเยอะ ต้องใส่รองเท้าผ้าใบจะได้เดินคล่องคล่องแต่ต้องใส่ถุงเท้าด้วยนะจะได้ไม่เจ็บเท้าอ่ะ
อ่าดีจังเลย เดินสะดวกมากเลย
อืมยังขาดอะไรอีกไหมเนาะกระเป๋าไง ไปเที่ยวไม่เอากระเป๋าพกของกินไปหน่อยเหรอ อย่างนั้นนายหิวแย่เลยนะ นายมีกระเป๋าหรือเปล่าล่ะฮะ
มีอยู่ใบหนึ่งพ่อเพิ่งซื้อให้แต่ยังไม่ได้ใช้เลย นี่ไง
ใส่หมวกซะหน่อยนะวันนี้แดดร้อน
ความจริงการแต่งตัวก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ต่อไปฉันก็ไม่ต้องให้พ่อกับแม่ช่วยแต่งตัวให้อีกแล้วล่ะ
ทุกคนเลยเวลามามากแล้วอ่ะเรารีบไปเที่ยวกันดีกว่าเนอะเย้
วันนี้จะออกไปเที่ยว ออกไปเที่ยว ลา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 แต่งตัวดีกว่า ไม่ต้องมีใครมาช่วยแต่งตัว เก่งอย่างเราทำเองได้ แต่งตัวได้เองภูมิใจจริงๆ เราจะออกไปเที่ยว ใส่เสื้อตัวใหม่ ติดกระดุมเท้ายาว สวมถุงเท้าสีสวยสดใส กลับมาแล้วก็ถอดเก็บตรงที่เดิมถุงเท้า ก็เก็บให้เรียบร้อย
อ่าท่านยาวอยู่นะคะเหลืออีกเหลืออีกนิดนึงนะคะให้เด็กๆนะคะ ได้ดูต่อในคลิปวิดีโอนะคะ และตัวนี้นะคะ อ่า
ไม่ต้องมีใครมาช่วยแต่งตัว เก่งอย่างเราทำเองได้ แต่งตัวได้เองภูมิใจจริงๆ เราจะออกไปเที่ยว ใส่เสื้อตัวใหม่ ติดกระดุมเท้ายาว สวมถุงเท้าสีสวยสดใส กลับมาแล้วก็ถอดเก็บตรงที่เดิมถุงเท้า ก็เก็บให้เรียบร้อย เป็นระเบียบเรียบร้อยดีจัง
นะที่จบลงไปนั้นนะคะ ก็คือเป็นยังไงคะ นะเป็นนิทานที่เปรียบเทียบให้เด็กๆได้เห็นนะคะ มีสัตว์ทั้งหมดสี่ตัวชวนกันไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ แต่ละคนนั้นก็ฝึกให้ตัวเองได้แต่งตัวเองนะคะ แต่มีอยู่หนึ่งตัวที่ไม่ยอมแต่งตัว เพราะว่าตื่นสาย ต้องรอคุณพ่อคุณแม่มาทำให้ เรา นะคะ เก่งแล้วโตแล้วนะคะ เด็กๆต้องฝึกแต่งตัวเองนะคะ ไม่ต้องให้คนอื่น ช่วยนอกจากเสียว่าเราใส่ไม่ได้จริงๆก็ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยให้นะคะ นะคะ ต่อไป นะคะ
ตอน แต่ง ตัว
มาดูนะคะว่า ต่อไปนะคะ เรา หนูน้อยคนเก่งทำอะไรได้บ้างนะคะ นะเราโตแล้วเก่งแล้วก็ ล้างหน้าแปรงฟันเองอาบน้ำเองนะคะ อาบน้ำแล้วก็ต้องเป็นไงคะล้างสบู่ออกให้หมดนะคะ นะใส่เสื้อผ้าเองได้แล้วเวลาติดกระดุมเหมือนนิทานเมื่อกี้เลย ติดตั้งแต่เม็ดข้างบนไล่ลงมาข้างล่างนะคะ ทานอาหารเองโดยที่คุณพ่อคุณแม่เตรียมอาหารไว้ให้เราและเราอย่าลืมขอบคุณนะคะ นะ สุดท้ายนี้นะคะหนูทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะซึ่งได้รับการฝึกฝนนะคะผ่านคุณพ่อคุณแม่ผ่านคุณครู เมื่อเล่นของเล่นแล้วก็ต้องเป็นไงคะลูก เก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อย ก่อนทานอาหารก็ต้องสวดมนต์ ขอบคุณผู้ที่ทำอาหารให้กับเรานะคะ รู้จักการแต่งกายนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะฝึกสอนเรานะคะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นการฝึกใส่รองเท้าถอดรองเท้าเก็บสิ่งของเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะเราอย่าลืมนะคะพระเจ้ารักเราสอนเราคุณครูก็รักทุกคนคุณพ่อคุณแม่ก็รักพวกเรานะคะ และพวกเราอย่าลืมฝึก ตัวเองตามอัตลักษณ์สี่ของโรงเรียนดังที่ว่า รักเมตตาซื่อสัตย์กตัญญูอยู่อย่างพอเพียงนะคะสำหรับวันนี้ครูนกเขาขอจบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ